มึงไปเอาไว้ไหมท่านจบ
ไม่กูไม่เห็น อ้าบ่าวไว้ปัตตานีมึง
ฮะ
อ้าบ่าวไว้ปัตตานีมึง
กูไม่ได้ไปที่
อ้ามาตังเล็กไอ้ดีๆไอ้ตั้มมองไป ตั้ง
ไปไหนอะ
นี่ตรงนี้ผมตั้งเลย เอาไปจะเดี๋ยวคิดดูได้
โอ้ยอะ
มัน หยิบไปเจ้เลยทุกวันนะ
มึงปลุกเปรนอนเหรอ
ว่า เสียงเสียงเย็น
อืม
ไปนอน ไปตั้งลงนี่
เออ
มาที่นี่
ใกล้กับมาเดินนะแต่นี่เดี๋ยว
ฮะโบนูมันมา ตั้งลูกมันมาไม่ทันวันนี้ลูกมันเสียเลย
ก็ใกล้อะ
อยู่ภูเก็ต ลูกมันเสีย
ลูกใกล้อะ
ฮะ
ลูกใกล้
ลูกร้านมังกรนั้นมังกร
อ๋อร้านก่อนเนี่ย
กับ มันมาเลยลูกมันมาทำงานภูเก็ตมาไม่ทัน ก็ลงมาทิ้ง มันได้ลูกมังกรเลยนะว่ะ
อืม
ลูกมันตามคนนะมันไปเลยลูกมันต้องคนเลย
มึงได้โอ้ยเออมึงไม่ไปวันนี้
ไม่น้ำปนี้ก็ไม่ไกลนั่นเลย
อืม
น้ำตรงน้ำนี้ อ๋อแต่จะวันนี้ก็ยืนว่าเอาอีกกิน
อ๋อเออ เอ็นไอจริงก็ได้แต่นะเอ้ยเข้มหรือมั้ง
แต่จริง
อืม
ในบ้านไหน
มาในไอ้กาบประมาณนี้ก็นะ มันก็ซื้อ
ไม่ผมรู้ไปหาไม่อ่ะผมกะอะไรที่อาโลนะแต่ว่าเลย
อืม
วันนี้ก็ว่าโลไกลได้นี่
ยังปลาได้ยางอันนี้
มาไปรู้ได้ไอ้พุงได้ว่างเก้งงอละมามันตัวมัน
ใครได้อะ
ไอ้พุงก็
อ่ะมันก็ไปเล่เออ
มันไปตานู่นเลยอ่ะ จะ โกกลางกลางบารา
อืม
เป่าปางเก้งตัวนี้ อย่างเลย หมดไม้ไม้
หมดมากมันจะ
หมด
ก็แล้วก็ฟังได้ไหม
นั่นแหละ
แต่แก่มึงนี่
นี่นี่ บอก
ไม่ไกลนี่
กลับไม่เคย
นะเด็กแต่ไหนเลย
เด็ก รุ่นนั้น เด็กคิดแบบปีแต่มันอ้ยู่โรงพยาบาล
โอ มันไม่บายอยู่
นานเลย ไม่บายนานเลย
อืม
พี่ก็มามันอยู่บ้านเมียมาเลย
เอิมไปบ้านเมียม มันอยู่หนูนี่ว่า นั่นจังกุยมึงรุ่นหมดจ้ะ
ไอ้เล็กมันมัวเองก็เลย
อันน่ะ
นั่นเราตกมันไปหลักยกวิการ ตุ่มมัดเลย การ มันมากด้วยมันเลยไปโยยกก็ แบบเบื่อบน
ปุ๋ยยางไหน
มื อนั่นเลยเอ็นจุ่มเลยกก จิกมือมันจิกนะ
เออ รอบแต่ไรวะ
ตัวมาที่บ้านอ๋อ เวียนที่โหลบมาตามโตบ
กี่รอบ แต่ไหนปุ๋ยปาล์มเนี่ย
ครับตามโตบเวียนโหลบปามทุกคนเลย โอ้ มาที่บ้านยกดีเดียวไม่ใช่หรอ
แล้วกี่ตอนน่ะ
ไม่ล้ำหมดเลยนู่น
ตั้งหมดนี่ อืม
โตมาที่บ้าน
มึงไม่กินข้าวเออ
นี่ไม่ได้บ้านที่บ้าน
อ๋อมึงไปรับไป เตะไหนเตะบ้านนู้น
กลับบางทีก็ไม่
เนี่ยเจ้งก็ยังนอกอ่ะลุงจก
มันตั้งไอ้นู่นเลยไอ้บองจังบองมันตั้งโลดเลยตั้งเที่ยงงานโลดเลยตั้งปีตั้งจานเลย
มันตั้งแต่
รู้กันเลยเนาะ
อ๋อถึงมัน
ไอ้บองตั้งกับมันหยิบมันแล้วบนนี้
ดึงหวงอ่ะดึงหวนเลย
มันซึ่งวันมันเน่า
อืม
หัวจับมันนะเนี่ยหัวกวางนะ
มันน่ะ
เออซึ่งแบบปี ไล่ตัวของมัน
เออ
ยุ่งกัน ไอ้บอย อย่างหัวไล่คนเลยนะ
อืม
ที่หมดยังไม่มาจี จริง
วันนี้แกมาพักอยู่ที่นี่นะ มาทำอ่านเพราะว่า ประมาณสัก1 กิโลไปที่ริมคลองนะประมาณแถวริมคลอง มันไม่ไกลไปหาปูหาปลามันไม่ไกล แกชอบมาพักอยู่ที่นี่แล้วก็แกก็ย้ายไป นานแล้วแต่ตอนนี้แกกลับมาอีกไม่รู้ ยังไงนะครับแกก็เก่งมากนะนี่เป็นป่าจ้า แกไม่กลัว <laughs> ก็โอเคนะคลิป เดี๋ยว ต่อไปคลิปต่อไปผมจะมาทำคลิปอีกดูว่าแกมาทำ แบบกินนอนยังไงนะแต่คลิปนี้ผมก็จบแค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม